ครับชาวเฟซบุ๊กก็นี่นะครับ สภาพน้ำอีกจุดหนึ่งนะครับ นี่ครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่หนักที่สุดนะครับ เดี๋ยวเจอกันใน เฟซบุ๊ก นะครับ นี่นะครับ ระดับน้ำไม่ทราบว่าข้างในมันจะเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้ก็นี่นะครับรูระบายน้ำตกหนักที่สุดในรอบหลายปีนะครับ เพิ่งเคยเจอ เกิดมาผมเพิ่งเคยเจอนะครับครับผมก็มาอีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็นี่นะครับ ช่วงนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่น่าจะท่วม ตอนนี้ก็น้ำก็ไหวลดแล้วก็ยังไม่ทราบเท่าไหร่ แต่ตรงนี้นี่สิท่วมหนักเลยครับ ก็รถติดไม่ใช่หรอกครับ ก็อยู่ในช่วงของไอ้ตลาดนัดนะครับ เดี๋ยวจะไปพาไปดูอีกช่วงหนึ่งนี่นะครับ คืออีกช่วงหนึ่งของน้ำท่วม ก็กำลังขนย้ายเข้าของอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ ตอนนี้ ทั้งซ้ายทั้งขวาของฝั่งถนนขอทราบจำนวนน้ำตอนนี้หน่อยครับ ว่าลดถึงขนาดไหนแล้วครับตอนนี้ระดับน้ำลดถึงไหนแล้วบ้างครับ
ก็เริ่มเริ่มลดลงเรื่อยๆ
ครับ เรื่อยๆ ตอนแรกสูงเท่าไหร่ครับ
อ่าบริเวณนี้ข้ามอยู่ แต่ตอนนี้คือเริ่มเริ่มเริ่มลดแล้ว
ข้ามอยู่ อ๋อครับ ก็ตอนนี้ก็ผมจะไปลงใน เฟซบุ๊ก ครับ ก็จะได้ให้เขารู้หน่อยว่าสภาพตอนนี้เป็นยังไงบ้าง รถเครื่องผมคงผ่านไม่ได้เนี่ยครับ ก็ตอนนี้อยู่ในสภาวะกำลังฟื้นตัวนะครับไม่แน่อาจจะมีสัตว์ร้ายที่หลุดมากับน้ำก็เป็นได้ โอ้ยอย่าเพิ่งมานมาครับ แท็กซี่ครับ เอ่อ เดี๋ยวพอก่อนแล้วกัน